สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในธีมของฟุตบอลโลกนะครับของปี 2014 นั่นเองนะครับก็มีเมนูเบเกอรี่นะครับง่ายๆที่จะมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเผื่อใครที่กำลังเชียร์บอลนะครับตอนดึกๆ หรือว่าอยากจะทานเมนูของว่างนะครับหรือเมนูเบเกอรี่อะไรเงี้ยก็สามารถเอาเมนูนี้นะครับไปทำแล้วก็ทานระหว่างดูฟุตบอลก็ได้นะครับนั่นก็คือเมนู World Cup Cupcake นั่นเองนะครับทำง่ายๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของ World Cup Cupcake นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ส่วนนะครับคือส่วนที่เป็นเค้กและก็ส่วนที่ตกแต่งนะครับส่วนแรกครับมีเนยสดรสจืดครับ น้ำตาลทรายแดง ไข่ไก่ แป้งเค้ก ผงฟู ดาร์กช็อกโกแลตครับ ผงโกโก้ และสุดท้ายกลิ่นวานิลาครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมส่วนที่ตกแต่งกันครับ สำหรับส่วนผสมส่วนที่ตกแต่งนะครับก็มีครีมสดครับ ช็อกโกแลตบอลครับตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับน้ำตาลไอซิ่งครับ และสุดท้ายสีผสมอาหารสีเขียวนะครับให้เลือกสีเขียวแอปเปิลนะครับจะทำให้ ครีมของเราเนี่ยสีสวยมากยิ่งขึ้นสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับเรามาเริ่มทำ World Cup Cupcake กันดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ใส่เนยลงไปนะครับเนยที่อาร์มใช้นะครับเป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะครับ soft ๆแบบนี้เลยนุ่มๆเลยนะฮะ เป็นเนยนุ่มๆนะฮะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ตามด้วย น้ำตาลทรายแดงครับ ตัวน้ำตาลทรายแดงนะครับอุ้ยทิ้งไว้นานนิดนึง เริ่มแห้งนิดนึงนะครับใส่ลงไปเลย หมดเลยนะครับ แล้วก็ตีเลยครับ ตัวน้ำตาลทรายแดงนี้ก็จะมีกลิ่นที่หอมนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำตาลที่ไม่ขัดสีนั่นเองนะครับไม่ฟอกสี ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ แรงในการ คนนะครับ คนให้น้ำตาลกับเนยนี่เข้ากันก่อน ตัวสีน้ำตาลทรายแดงนี่ก็จะทำให้เค้กช็อกโกแลตของเราเนี่ยนะครับ น่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สีเขาจะสวยมาก ต่อไปก็ใส่ไข่ครับ ใส่ทีละครึ่งครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตรงขอบนี้กวาดลงไปให้หมดนะครับเดี๋ยวไม่เข้ากัน แล้วก็ ใส่ไข่ที่เหลือครับ เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมด3ฟอง เวลาเราทำเบเกอรี่อะครับเราต้องค่อนข้างตวงส่วนผสมเนี่ยให้ตรงตามสูตรนะครับมิเช่นนั้นเนี่ย ขนมของเราก็อาจจะออกมาไม่สวยอย่างที่เขาทำกันไว้นะฮะ สุดท้ายก็แต่งกลิ่นด้วยกลิ่นวานิลาครับเล็กน้อยก็พอ พอเราได้ของเหลวแล้วนะครับเราก็จะใส่ของแห้งแล้วครับตอนนี้ เริ่มที่ผงโกโก้นะครับ ใส่ลงไปทีละอย่าง ถ้าใส่ลงไปเยอะๆเดี๋ยวจะคนยากนะครับ ผงโกโก้ก็ ทำให้สีสวยนะครับอีกอย่างก็ทำให้กลายเป็นเค้กช็อกโกแลตนั่นเอง พอผงโกโก้แล้วครับต่อไปก็เป็นผงฟูนะครับ เบกกิ้งพาวเดอร์ แล้วก็แป้งเค้กนะครับ อันนี้ร่อนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีละครึ่ง ใช้วิธีการคนเบาๆครับ ถ้าส่วนผสมมันติดอยู่ในตะกร้อมือนะครับใช้วิธีสายแบบนี้ครับ ถ้าเคาะแรงเกินไปอาจจะกระเด็นได้เนาะ แล้วก็ที่เหลือให้หมดเลย คนให้เข้ากัน เค้กของเราวันนี้นะครับเราจะใช้เนยไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าถ้าใส่เนยเยอะเกินไปเนี่ยครับตัวคัพเค้กของเราเนี่ยอาจจะแบบ เขาเรียกว่ามันเกินไปนะครับ จะทำให้แบบ เนื้อเค้กของที่จริงเนื้อเค้กวันนี้ครับจะเป็นลักษณะ เค้กช็อกโกแลตที่ ร่วนๆหน่อยไม่ได้แบบ มันมากนะครับเพราะว่าเราใส่เนยไม่เยอะนะฮะ บางสูตรก็อาจจะเพิ่มตัวน้ำมันพืชได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากให้มันหน่อยนะฮะ แต่วันนี้เราลดปริมาณเนยลงก็เพื่อสุขภาพของเรานั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวเราจะนำตัวเค้กตรงนี้ครับไปใส่ถุงบีบแล้วก็ใส่ในพิมพ์กันเดี๋ยวกลับมาดูกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้นะครับตัวส่วนผสมเนี่ยก็มาอยู่ในถุงบีบเรียบร้อยแล้วนะครับสาเหตุที่ใส่ในถุงบีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวดาร์กช็อกโกแลตลงไปด้วยนะครับเพื่อทำให้ตัวเค้กช็อกโกแลตของเราเนี่ยน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยเพื่อให้ง่ายนะครับก็เลยใส่ถุงบีบเริ่มจากบีบตัวส่วนผสมเค้กนะครับไว้ข้างล่าง ไม่ต้องสูงมากนะครับ แค่ประมาณเศษ1/3ก็พอ เศษ1/3ของพิมพ์จากนั้นก็ โรยด้วยช็อกโกแลตครับ ประมาณสัก 2-3 ชิ้นนะฮะ อาร์มได้สับตัวดาร์กช็อกโกแลตไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใส่ลงไปเลย กระจายประมาณนี้แล้วเราก็ บีบ ซ้ำเข้าไปเลยครับ อย่าให้เลยพิมพ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราอบมาครับเค้กมันจะฟูขึ้นมาอีกนะฮะ ประมาณเท่านี้ก็พอ ปึ๊บ เพื่อทำให้น่ากินมากยิ่งขึ้นก็ ใส่ช็อกโกแลตไปอีกหนึ่งรอบ แบบนี้ครับง่ายไหม ทุกคนทำได้แน่นอน แค่นี้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็ warm เตาอบได้เลยนะครับใช้ไฟที่180องศาเซลเซียสนะครับ warm ไว้ประมาณสัก15นาทีนะครับแล้วเราก็จะนำตัวเค้กช็อกโกแลตนี้นะครับเข้าไปอบนะครับที่ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของพิมพ์ของคุณผู้ชมด้วยนะครับคิดว่านี่จะประมาณ15นาทีได้นะครับว่าเป็นพิมพ์ไซส์เล็กโอเคเดี๋ยวพออบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาพบกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้นะครับคัพเค้กของเราเนี่ยอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอามจะพักตัวคัพเค้กเนี่ยให้เย็นก่อนนะครับหน้าตาน่าทานมากนะครับ แต่ก่อนที่จะไปทานกันครับเดี๋ยวเราจะมาตีตัววิปปิ้งครีมก่อนนะครับเพื่อที่ตกแต่งตัวคัพเค้กให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เราต้องปรุงรสชาติให้ออกหวานนิดๆนะครับก็ใส่ตัวน้ำตาลไอซิ่งลงไปครับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะฮะ จากนั้นก็ใส่สีลงไปนิดนึงครับเพื่อทำให้ตัววิปปิ้งครีมของเราเนี่ยเหมือนกับ พุ่มไม้หรือพุ่มหญ้าอะไรอย่างนี้นะครับเวลาไปเตะฟุตบอลก็จะแบบไปเตะกันใน สนามฟุตบอลที่มีหญ้าสีเขียวๆนะฮะแล้วเราก็ คนครับ <coughs> ใครชอบเขียวมากก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ผมขออีกนิดนึง ไหนๆจะเคี่ยวแล้วก็ต้องเคี่ยวให้ถึงที่สุด นะ โอเครู้เรื่องเลยคราวนี้จากนั้นก็ตี speed กลางๆก่อนนะครับ ตีให้ขึ้นฟูเลย <coughs> นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานะครับเดี๋ยวอาร์มตีให้ขึ้นฟูแล้วก็เดี๋ยวไปแต่งคัพเค้กกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้นะครับอาร์มก็ได้ตีตัววิปปิ้งครีมเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมตีให้แบบตั้งยอดเลยนะครับหรือว่าให้แบบให้เขาแบบ แข็งนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเราเสิร์ฟไปอย่างเงี้ยครับอุณหภูมิตอนนี้ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะตัววิปปิ้งครีมเนี่ยอาจจะเหลวได้นะครับให้ตั้งยอดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ในถุงบีบกันนะครับ วันนี้อาร์มขอใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับเพื่อจะได้ง่าย บางคนแบบเพิ่งหัดทำเบเกอรี่ใหม่ๆครับลองทำแบบนี้ได้นะครับ ตักตัววิปปิ้งครีมใส่ลงไปเลย ใช้ขอบเหยือกให้เป็นประโยชน์ นะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เตาอบ พอดี ติดพันนิดนึงนะครับทำหลายรอบ ใส่ตัววิปปิ้งครีมลงไป ให้เต็มแบบนี้เลย จากนั้นก็ นำออกมานะครับ เขย่าเข้าลงครับเพื่อไล่ฟองอากาศ จากนั้นก็ใช้มือครับลูดลงมา แบบนี้นะครับ พอไล่ฟองอากาศปุ๊บ แล้วเราก็คลายตรงนี้ออก พร้อมกับหมุนหมุนหมุน หมุน ได้แล้วเราก็นำจานอะไรดีกว่านะครับ เราก็นำคัพเค้กของเรา ที่ทำไว้ สัก4ชิ้นก่อนดีกว่า ทำว่าใส่ให้เต็มเลยดีกว่านะ จะได้พร้อมเสิร์ฟเลย หอมน่ากิน เรามาตกแต่งกันดีกว่าครับอามจะจำลองให้ตัววิปปิ้งครีมสีเขียวนี้นะครับให้เหมือนกับพุ่มไม้หรือพุ่มหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าสนามหญ้าในสนามฟุตบอลเนาะ แล้วก็บีบเลยครับ แบบนี้ ให้ทั่วเลย ปิดตัวหน้าเค้กให้หมดเลยนะครับ ตรงไหนไม่สูงหรือมาเห็นชิ้นเค้กก็ บีบย้ำๆได้ ประมาณนี้นะครับ ชุบ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะครับสำหรับตัวคัพเค้กตัวนี้หรือว่า ถ้าทำไม่เยอะก็ทานได้หมดเลยทั้งวันนะฮะ ทำทานเองเลย ชุบ ดูไปดูมานี่ก็ เหมือนหญ้าจริงๆนะครับเนี่ย ชุบ จะพุ่มใหญ่พุ่มเล็กขึ้นอยู่กับหัวบีบของคุณผู้ชมเลยนะครับ สำหรับตัว World Cup Cupcake นี่ถ้าไม่เทศกาลบอลโลกนี้เราจะไม่ ทำกันเลยนะคุณผู้ชมเราต้องแบบตามกระแสนิดนึง อึ๊บ ชุบ พุ่มเล็กพุ่มใหญ่ก็ใส่สลับกันไป นี่ไง จริงๆคนที่แบบเพิ่งหัดทำเค้กใหม่ๆก็ เลือกเมนูคัพเค้กนี้ทำก็ได้นะครับ ไม่ยุ่งยากเนาะ สำหรับมือใหม่ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะตกแต่งให้มันเป็นเหมือนกับเทศกาลบอลโลกจริงๆนะครับนั่นก็คือ มีช็อกโกแลตบอลนะครับที่เป็นรูปฟุตบอล ตกแต่งไว้ด้านบนครับก่อนทานก็แกะฟอยล์ข้างนอกออกแล้วก็ทานได้เลย จะใส่1ลูก2ลูกก็ตามชอบเลย สีส้ม น่ารักไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ปึ้ง ปึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคัพเค้กของเรานะครับ World Cup Cupcake ต้องเรียกให้เต็มอย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนผสมนะครับได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับอย่าลืมทำ World Cup Cupcake นะครับแล้วไปเชียร์ฟุตบอลโลกด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ